อะไร
มันไม่ให้อ่ะจะอยู่ทำไมแล้ว
ว่าวอะไรแล้ว
ว่าวไล่นกพิราบ แหมกำลังมึนเนี่ยใครก็ได้แล้วเนี่ย ใครก็ได้เลยตอนเนี้ย
แชมป์เองแชมป์เอง
เข้าไปเอามั่ง
เอาอะไรเรา
ไปเอาอกเอาใจเขาน่ะ
เฮ้ย สอนจีบผู้หญิงหน่อย นะชอบ
ได้ใจขาด
สู้ใจขาด
สู้ใจขาดเลยเพื่องานก่อเจดีย์ข้าวเปลือกก็จะหากำนันเสน่ห์จะหามาเล่นบ้าง ไม่รู้กำนันเสน่ห์มาเปล่า มาไหมฮะ พี่กำนันเสน่ห์มาไหม มาเหรอเฮ้ยมาจะต้องเห็นแล้วนะกำนันเสน่ห์เขาก็ไม่มาแล้ววะ
มา
มาเนาะกำนันเสน่ห์มาใช่ไหมแม่อยากจะเห็นกำนันเสน่ห์จังเลย โอ้ ไม้
เขาทั่วถึงกันหมด เขา
ขอบคุณนะนี่ครับกำนันตัวอย่างนะครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากนะครับโอ้ ขอบคุณกำนันเสน่ห์นะครับนี่งานข้าวเปลือกนะครับเจดีย์ข้าวเปลือกสืบสานไทยทรงดำนะครับขอบคุณมากโอ้โหแม่สุดยอดพี่เนาะขอบคุณยอดเนาะขอบคุณครับครับเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณมากโอ้โหหล่อหล่อกับพระเอกลิเกกันเนาะโอ้หล่อ่
ใช
คนเจ้าชู้หล่ออย่างนี้แหละ ขอบคุณกำนันนะครับกำนันอย่าลืมจดเบอร์โทรมานะครับมีงานจะได้โทรหาผม อย่าไปหาไอ้เตี้ยหัวโตล่ะ อ่ะจีบเขาเลย
จีบไงจีบไม่เป็น
ให้ฉันสอนอีกแก
สอนให้หน่อย
เพลงเก่าๆเพลงไทยๆเรา
เพลงอะไรดี
ย่างเข้าเดือนหก
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก
ยำเฮ
ทักทำไมเล่า
มันไม่มีเสียงดนตรี
กำนันก็หาลิเกมาเล่นไม่ได้หาดนตรีมาเล่น
ดนตรีไทยไง ไอ้คนนี้ตั้งมันขี่ตั้งแต่เช้ามันยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย เหมือนจะเพิ่งหัดเป็นนะเนาะเพิ่งหัดนะเนาะเดี๋ยวไปติดต่อดนตรีไทยมา
ดนตรีไทย
ย่างเข้าเดือนหก
อย่างเข้าเดือนหก
เก็บทรงไม่อยู่
ระนาดอาจารย์บิ๊กตีนะแต่งแต่งแตงแตรแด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 แต่งอาจารย์เบเป่าแต่แต่แต่ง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 ตะแรงตะแรงตะแรงแต่งแต่งแต่แต่อ่ะลองซิ
จะเข้าท่อนไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ แค่นั้นเอง เล็กสั้นขยันซอย คือแกไม่ขึ้นถนนใหญ่ไงแกเข้าตามซอยอย่างเดียวแกพัฒนาตามซอกตามซอยเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน โอ้ขี่ทั้งวันลูกคนเนี้ย
นะคะ
ขอบคุณนะ
ข
น่ารักน่ารัก
อบคุณนะขอให้มีแฟนสองคน
อยาก
พี่หนูว่าต้องใช้แก๊สเยอะแน่เลยเนี่ย
ทำไมอะ
ต้องเอาไปบ่มไง
อะไร
ก็แบงค์ไงบ่มให้เป็นสีแดง
อ๋อมึงเล่นมุกแบงค์ เล่นไม่ปรึกษากูเลย
ลิเกจะเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
กูนึกว่าจะเอากูไปบ่มแก๊สเอาตังค์ไปบ่มแก๊สมึงคิดอ้าวแล้วใครนั่งล่ะตรงเนี้ย ไปกันหมดแล้วทิ้งเหล้าไว้แล้ว <laughs> สงสัยจะเต็มที่
น่าจะไปเข้าห้องน้ำ
แต่ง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 จำไปสิ2 8 2 แต่แต่สองครั้งไง
สองครั้ง อย่างเข้าเดือนหกอย่างเข้าเดือนหก
โอ้โหอาจารย์เบลเป็นครูบาอาจารย์แท้ๆดูที่เนี่ยโตป่านนี้แล้วเป่าแตดไม่ได้
เป่า
ปีเสียงตัดไม่ได้เนี่ย ทั้งระนาดทั้งปีเลยไม่ไหวเลยไม่เข้ากันเลย
นั่นลูกชายคนเล็กแกไปว่ายังไงมือระนาด
ว่าสิทำไมจะว่าไม่ได้หรอสองคนพี่น้องมันน่ะไอ้ตระหน้าไอ้ลูกชายคนเล็กคือได้คืนละพันไอ้หมอปีได้คืนละพันสองคน2,000น่ารวยไหม
น่ารวย
แต่ไม่รวยนะ
ทำไมไม่รวย
ซื้อม้าดูดหมด แต่ที่นี่ขอชมนะครับวัยรุ่นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นที่นี่ไม่มียาเสพติดเลยนะครับผู้นำก็ดีเยาวชนก็ดีผู้ปกครองก็ดีดีมากเลยนะครับขอบคุณมากเลย
ไปดูได้ยังไงไม่มี
รู้สิมาเย็นกูไปขอซื้อแล้วไม่มีใครขายเลย เขาบอกว่าของขาดพอดี เขาบอกว่าคนเสพถึงตาย
คนขาย
เป่าปีอยู่โน่น ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะจีบเองเหรอเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเพลงอะไรนี่
เอาเพลงสายยันสัญญา
ไม่มีดนตรี
เดี๋ยวฉันเป็นตรัมเป็ดให้
ทำได้
ได้
ขึ้นมาเลย
ตาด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 ามาตาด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 าตา ตาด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 าตาตาดาดาดาตาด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 าตาดาตาดาดาดาตาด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 าตา ตาดาดาตาดาตา
เธอมีของดี
ตา
ที่ฉันลืมไม่ลง
ตา
ยังรักยังหลง
ตา
พวงหนักหนา
ตา
ยามห่างไกล
ตา
ใจร้อนอยากเห็นตา ยามกินข้าวกินตา ใจพวาพะวงแต่ ทำไมเพลงนี้มันมีแต่
แต่
หรือว่าชัชวาลจะชอบ
แต่
ดูสิจมูกยังแหลมเหมือน
แต่ จีบกันเองเถอะ เขาไม่ครัวบอกให้ลำเข้าพระเข้านางหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าลิเกเรา ไม่มีลำกันเลยนะครับเราอนุรักษ์เข้าไว้ลำฝัดข้าวนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับอนุรักษ์เข้าไว้ถึงจะเป็นพระเอกวัยรุ่นนางเอกวัยรุ่นก็ยังอนุรักษ์เข้าไว้นะครับ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน
สวยงาม
เหตุการณ์เหตุย นบ่นอายตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ตำข้าวตักน้ำตักได
ปัน
ร่วม้แรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา ปาทอนปา ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา ปาทอนปา
เชิบเชิบ
แม่นางน้องเอ๋
จ๋าจ้ะ
ย สามเชยเจ้าแหดละหง สองมือเจ้าจีบกระด้งงามเป็นวง
เช
ชดชอย แม่นางน้องเอ๋ย
เฮ้
สามเชยเจ้าแหดละหง สองมือเจ้าจีบกระด้งงามเป็นวง ชดชอย ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายกระโบกโชยพัดละอองข้าวฝัดเปลียวใต้ ฝัดเอ๋ยฝัดข้าว
ปัดไฮโล
แม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายกระโบกโชยพัดละอองข้าวฝัด เปลียวไป
ลมสุริยาย้อนแสง แดงตะวันคอย
นางเอกพี่พระเอกน้องตลกพ่อ
แก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาพบพี่กลาง
พี่ สวยงาม
บ้านเหนือเขาเล่นลำวงรำวงแซ่บลงสนุกเฮฮา
เฮ้เฮ้
หนุ่มเขาผัดตัวขาว
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ส่วนสาวสาวยักคิ้วเดียวตา
เฮ้ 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 เฮ้
เสียงดนตรีเขาขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้อยทิ้งน้องน้อยทิ้งน้องน้อยทิ้งน้องน้อยตีแต่มาเล่นเล่นตรอยตีต่อยมาเล่นเล่นแก ปาเตียแมนทนทน ทนปาเตียแมนทนทน เสียงกองโยน เย้าใจ เหตุไฉน น้องจึง บ่มา
รักเข้าใจในรักครับศิลปะช้าบ้างไวบ้างเราไม่อยากละทิ้งรักเข้าใจในรักหนุ่มไวไฟกับสาวไวไฟ อ่ะจูบกันสติดไปแล้ว เดี๋ยวลิเกคณะอื่นต้องวิ่งไปเอาฉาบมาตีให้มันดังตกใจแต่คณะเราเล่นไม่เหมือนคณะอื่นขอบคุณกำนันชวลิตครับที่เอารางวัลมาให้พระเอกนางเอกนะครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ
มึง ทำอะไรกัน
รับรางวัล
ใครกันมาให้มึงอะ
เมื่อกี้มีคนประกาศว่ากำนันชวลิตเอารางวัลมาให้
ไม่มาแล้วเมาอยู่ตอนเนี้ย
ไม่เอา
กูหลอกมึง
เราเอง ให้นามว่าราชบุตรแสงเดือนเป็นเจ้า
เฟื่องฟ้าถวายบังคมเพคะ
เราเองคือมหาดเล็กแสงดิ
ไม่ต้องมีแสง
ไม่มีไงให้มึนตึ๊บเลยไง
มันต้อง
เดี๋ยวกระหม่อมจะล่วงหน้าไปก่อนนะ
จะรีบไปไหน
กระหม่อมจะรีบไปเปลี่ยนชุด <laughs> ชุดนี้เหมือนเขาจะจำได้
อยากให้เฟื่องฟ้าช่วยนำทางเราขึ้นสู่ยอดดอยหน่อยจะได้หรือไม่
งั้นตามเฟื่องฟ้ามาเลยนะเพคะ
เชิญเดินทางเลยจ้ะ
เที่ยวไล่เที่ยวคือจะมีเมียเด็ก ชวนก็ได้ไม่ได้ ต้องมีก้างขวางคอทุกทีไม่รู้เป็นไง สงสัยชาตินี้จะมีเมียเด็กไม่ได้ซะแล้ว
บ่นอะไรอยู่จ้ะพ่อเลี้ยงเฟื่องฟ้ากลับมาแล้วจ้ะ
อ้าว ไปไหนมาเนี่ย
ไปกรีดฟินจ้ะ
ไปกรีดฟินไปกับใคร
ไปกับพี่มาจ้ะแต่ระหว่างทางเฟื่องฟ้าเจอโจรมาไล่ปั้มจ้ะพ่อเลี้ยง
ดีแล้ว อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวอีกล่ะ
จ้ะ แต่โชคดีนะจ๊ะ ถ้าเฟื่องฟ้าไม่ได้ผู้ชายสองคนช่วยเขาไว้เฟื่องฟ้าต้องแย่แน่ๆเลยพ่อเลี้ยง
ถือว่าโชคดีทีหลังอ่ะให้คนติดตามไปด้วย
ใช่จ้ะอันตรายมากๆเลยพ่อเลี้ยง และที่สำคัญ
แต่ที่สำคัญกูใส่สีม่วง กูจะต้องได้สีม่วง
ผู้ชายที่ช่วยเฟื่องฟ้าเขาไว้เขาขอขึ้นมาบนดอยด้วยจ้ะ
เอ้าจะพามาทำไมแล้วก็ช่วยแล้วขอบอกขอบใจก็ไล่ลงดอยไป
มาแล้ว เฮ้ย ขับคายขับหลุด
ครับค่ะ
ขับขามันเจ็บตูดปล่อยหลุดล่วงตูดดี เคยเห็นที่ไหนวะ นี่ถ้าคุณนึกออกนะกูจำได้เลยนะเนี่ย เคยเห็นที่ไหนวะ
เอา
นี่เกหรือหมอลำไปเนี่ยหน้าชนกันแล้วว่านิ้วยังรอดได้เลย ไม่มีดั้งเลยเนี่ยไอ้มนมึงอย่านอนตะแคงนะ
ทำไม
เดี๋ยวลูกตาจะไหลไปรวมกัน
ว้าย
มึงเล่นดีๆเข้ามีคนก็แอบชอบมึง
เอาใครวะ
นะ
ใครชอบกู
มึงบอกว่าตรงไหน
แล้วตรงไหนแล้วอยู่ไหน
กูจะไปรู้เหรอเขาแอบอยู่กูจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนไงเรา
เอา
พี่กำนันนะครับพี่เพ็ญนภาบอกว่ามาเล่นที่เนี่ยขอลิเกชุดเก่านะ ไอ้มนจัดมาสักเก่าจริงๆเลยไหมล่ะ ชื่ออะไร
เราไม่น้ำอยู่แล้วพระเลี้ยงผาดำ
อ๋อพ่อเลี้ยงขาดำ
กูบอกว่าผาดำ
อ๋อพ่อเลี้ยงหัวดำ
ผาดำว่า
อ๋อหำดำ
บอกว่าผาดำ
อ๋อผาดำ
บอกว่าผาดำ
กับผาดำก็ถูกแล้วจะตีทำไมล่ะ
ใครแล้ว
กูเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
มากับใคร
มากันทั้งคณะเลยละโน่นมากับเจ้าโน่นคุยกับเจ้าฉัน
เราเองราชบุตรแสงเดือนเป็นเจ้า
ฮะ เป็นเจ้า
แก โอ้โหโอ้โหเอา ไอ้โอมมึงมาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ขอเดชะหากกระหม่อมล่วงเกินจะขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
แล้วขึ้นดอยครั้งนี้ อยากจะทราบว่าเมื่อก่อนดอยเฟื่องฟ้ามีดอกเฟื่องฟ้าที่สวยสดงดงาม แต่ตอนนี้กลับกลายมีแต่ต้นฝิ่นต้นกัญชามันเกิดอะไรขึ้นพ่อเลี้ยง
การปลูกเฟื่องฟ้าเนี่ยสวยสดงดงามประดับหน้าบ้านเฉยๆไม่มีรายได้สู้ปลูกต้นฝิ่นต้นกัญชาไม่ได้เพราะเจ้าค่ะราคาดี
เรามีเรื่องขอท่านสัก3 ข้อ ข้อที่1
ประยุทธ์ต้องลาออก เรื่องกันใช่ไหม
ข้อที่1ให้โค่นต้นฝิ่นต้นกัญชาทิ้งและปลูกดอกเฟื่องฟ้าดังเดิม
คนต้นกัญชา กระหม่อมจะขอต้นกัญชาสักต้นได้หรือเปล่าพระเจ้า
มึงจะไว้ทำไมล่ะ
คุยไว้ใส่แกงปลาไหล
ไม่ต้องละ
ข้อที่2เราจะขอพักบนดอยเฟื่องฟ้าเป็นเวลา3 เดือนจะได้หรือไม่
3 เดือนได้พระเจ้าค่ะ
ข้อที่3เราจะขอเฟื่องฟ้าแต่งงานพ่อเลี้ยง
ฮะ
มึงจะหาทำไมเล่ามึงไม่ต้องเสียใจหรอกเดี๋ยวเจ้าเขาแต่งกับเฟื่องฟ้าเดี๋ยวมึงก็แต่งกับพี่ศรีนะ
ขอเดชะ ถ้าเฟื่องฟ้ากระหม่อมเลี้ยงแต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้พระเจ้าค่ะโบราณเขาบอกว่า
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอนพระเจ้า
อ้าวปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนมึงปลูกเรือนแล้วมึงไปนอนทำไมในอู่ มึงทำไมไม่นอนในเรือน
ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นคำพังเพย
เล่นอย่างเงี้ยพี่ศรีก็ถึงไม่รักมึงอะ
เป็นเรื่องของครอบครัวเราจะให้ท่านได้ปรึกษากันเสียก่อน
พระเจ้าค่ะ
แกดูลิเกตัวนี้เหอะดูมันทำเหอะ
ว่าไงจ๊ะพ่อเลี้ยง
ไม่ได้หมั่นไส้ใครเท่าลิเกตัวนี้เลย
ฟ้าหา โอ้ยนางเห็นแล้ว
ไม่ต้องไปติดขนาดนั้นแล้วพูดเลย
ฟ้า
ว่าไงจ๊ะ
นี่ถ้าเกิดฟ้าแต่งงานกับราชบุตรไป พอเลี้ยงอยู่คนเดียวใครเล่าจะซักข้าวหุงผ้าให้พ่อเลี้ยง
ซักผ้าหุงข้าว
แล้วถ้าเกิดพ่อเลี้ยงเจ็บป่วยไม่สบายใครจะพาพ่อเลี้ยงไปเทคนิค
เทคนิคเนี่ยมันลบเลียน
ถ้าพ่อเลี้ยงไม่สบายใครจะพาพ่อเลี้ยงไปยูนิค
ยูนิคเนี่ยมันน้ำแข็ง
ถ้าพ่อเลี้ยงไม่สบายใครจะพาพ่อเลี้ยงไปปิกนิก
ปิกนิกเนี่ยมันที่นอน
โอ้ยถ้าพ่อเลี้ยงไม่สบายใครจะพาพ่อเลี้ยงไปคลินิก
คลินิกนั่นมันยาสระผม
โรงพยาบาลก็ถูกแล้ว
ลุกนอนก่อนสิมึงจะเรียบลุกทำไมเวลากูตีมึงมึงไม่เจ็บหรอกแหมถ้าเป็นแกล้งเจ็บจะเจ็บยังไงแล้วก็มึงมีเครื่องหัวอย่างเงี้ยถ้าจะให้เจ็บมึงต้องถอดออก
ฟ้าโอ้โห
โอ้โห ถอดหัวมอนออกพี่ศรีกับเพชรบูรณ์เลย
พี่สีมาด้วยเหรอ
มา
มาถึงนี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ ไอ้มน
ทำไม
มึงไปนอนหลับหัวก็นากำนันควายยัดหาผมมึงเหรอเนี่ย ฮะ
บ้าเนี่ยกำลังฮิตเลยก็เรียกทรง skinhead
แต่กินเฮดมึงนี่เหมือนดารานะเนี่ย
เบอร์ 2 ดาราใคร
เหมือนลุงพลเลยมึงอะเต่าง้อยเต่าง้อยเต่าง้อยง้อยง้อยเอาไปง้อยไปแล้วเต่าพลกู เดี๋ยววันที่15เนี่ยมึงเขากำลังจะตัดสินมึงนะวันเนี้ย
ทำไม บ่าวเขาเครื่อง
มึงฆ่าน้องชมพู่
เอาเครื่องจับเท็จ
เหรอ พอจับเท็จไง
กูไม่เคยเท็จกับใครหรอก
มึงเล่นกันดีๆเฮ้อะเดี๋ยวกำนันก็จะปาไปเที่ยวแมคโคร
อ๋อแมคโครห้างเลยใช่ไหม
เนี่ยแมคโครริมบ่อเนี่ยเขาจะพาไปดูแมคโคร
อีบ้ากูมองเห็นแล้ว
เฟื่องฟ้าไม่จะพ่อเลี้ยง
อ๋อแสดงว่าไม่ตกลง
ไม่ปฏิเสธจ้ะ
หา
จะหาอะไรอีกล่ะ ก็หามาแล้วเนี่ย
ว่า จำไหม ถ้าคนใหญ่บ่เลี้ยงผาดำไม่มีความสุข พี่สีก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแต่ข้านข้าแต่ข้านตลกทั้งมันออกมาให้หมดตลกทั้งมันออกมาให้หมด ฆ่าวัวมันฆ่าวัวเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เมาไปได้สัตว์ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรือกังวล
เดี๋ยวก็ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็หม่อมล่วงหน้าไปก่อนนะ
รีบไปไหน
สีม่วงไม่ถูกชะตาถูกโฉลกใครเลยไม่ได้สักบาทเลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่
เราจะขอดูแลเฟื่องฟ้าเอง
เพคะ
ใช้ชีวิตอยู่ดอยเฟื่องฟ้าอย่างมีความสุขตอนนี้เฟื่องฟ้ากำลังจะมีลูกน้อย เรากำลังจะมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดา
ขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษโดยพ้นเกล้าบัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไอ้เสือดินที่เคยปล้นฆ่าชาวบ้านหนีลงดอยไปย้อนกลับขึ้นดอยปล้นฆ่าชาวบ้านขอพระองค์ทรงปราบเสือดินด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะนอนกุหลาบไปผลไปป่าไปเสือดิน ส่วนเราจะดูแลเฟื่องฟ้าอยู่บนดอย
ช้าก่อนนี่ไอ้เสือดิน ฝีมือร้ายกาจนักใครปราบมันไม่ได้นอกจากพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงอย่าทิ้งประชาชนพระเจ้า
จะดูแลเฟื่องฟ้าให้ดีๆส่วนไอ้เสือดินให้เป็นหน้าที่ของเรา
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
บอกไอ้เสือดิน เมื่อมีแสงเดือนพระก็จะ มาไปเตือน สติ เรารู้วิธี ใช่มีทิฏฐิใครร้ายใครริก เดี๋ย รู้ อย่างนั้นเราก็ จะเชือดคอไก่เพื่อลิงมันจะได้ นั่งดู
นี่แหละผ้าดำจอบเก่าแบบนี้มันก็เข้าแผนการ นี่ก็คือสันดานไอ้ดำ จะไปข้ายำขยี้หาแล้วไปยีไปยำแล้วก็ ตอกย้ำคิดอยู่ เอามาเจ้าไม่อยู่หาบอกกูก็กล้าบอกเลยเลยฟ้า เสร็จก
รับูชม ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะ